สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเก๋ก็จะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานในงาน ตัดเย็บงานผลิตภัณฑ์งานผ้านะคะที่ทุกคนต้องมีเป็นของส่วนตัวเลยนะคะตรงนี้ แรกๆเลยก็เป็นดินสอสำหรับเขียนผ้านะคะลบด้วยน้ำเนาะตัวนี้จะไม่ใช่สอที่ดินสอระบายสีของลูกเราหรือว่าของเด็กไม่ใช่นะคะเป็นดินสอที่ใช้ สำหรับเขียนผ้านะคะตรงนี้ทุกคนต้องมีนะคะ ให้ใช้สีฟ้าเป็นหลักและอีกอตัวหนึ่งเราจะใช้สีอ่อนนะคะสีชมพูสีขาวหรือสีเหลืองเลือกมาสักหนึ่งสีนะคะเออถ้าใครอยากได้ครบทั้งสี่สีเลยก็ไม่ว่ากันนะคะตรงนี้นะคะอยู่ที่งบประมาณของทุกคนนะคะตัวนี้จะอยู่แท่งละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะคะตัวนี้ อีกตัวก็จะเป็นปากกาเขียนผ้าลบด้วยความร้อนนะคะเป็น ลบด้วยเตารีดนะคะตัวนี้จะเป็นแบบไส้นะคะเป็นแบบ แท่งที่มีปลอกก็มีนะคะแต่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงตัวนี้นะคะแบบเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ เราจะซื้อปลอกมาอีก ตัวหนึ่งก็ได้นะอีกเป็นปลอกอีกแบบหนึ่งแต่ว่าครูเก๋ว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะคะตัวนี้เราเอาเฉพาะไส้ก็ได้จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะคะอยู่ที่คุณภาพอยู่ที่ราคาด้วยนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามยังไม่รวมค่าส่งนะคะตรงนี้เพราะว่าเราสั่งทางเพจเนาะจะอยู่ที่ สามถึงห้าบาทถึงสิบห้าบาทอยู่ที่ ร้านอยู่ที่คุณภาพนะคะตรงนี้ถ้าราคาถูกหน่อยก็จะซึมและจะหมดง่ายนะคะถ้าไม่มีฝาปิดบางทีก็จะแห้งนะคะตัวนี้นะเวลาเราใช้เสร็จเราก็จะปิดฝาแล้วเราก็จะเก็บนะคะให้ห่างจากความร้อนเนาะไม่งั้นก็จะใช้งานไม่ได้นะคะแดดอย่างเงี้ย นะคะเราต้องเก็บไว้ในที่ที่ที่ห่างจากความร้อนนะคะ ต่อไปนะคะที่ทุกคนต้องมีเลยครูเก๋บังคับให้ซื้อเองนะคะตัวนี้เพราะว่าเวลาทำตกนะนะคะจะใช้งานไม่ได้นะตัวนี้กรรไกรตัดผ้านะคะช่างที่ดีต้องมีกรรไกรของตัวเองและต้องห่วงกรรไกรของตัวเองนะคะอันนี้บอกไว้เลยว่าครูเก๋บังคับนะคะ ทุกสิ่งอย่างที่ครูเก๋จะพูดจะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือให้ทุกคนมีไว้ใช้เป็นของตัวเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกา marker นะคะหรือปากกาเขียนซีดีนะคะจะมีแบบสองหัวจะมีหัว ด้าน ใหญ่กับด้านเล็กถ้าเราเขียนแบบหรือลอกแบบ ตัวนี้เราจะใช้สำหรับลอกแบบลงแผ่นพลาสติกใสหรือ template ใสเท่านั้นนะคะเราจะไม่ใช้กับงานผ้านะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราวาดลงผ้าจะลบไม่ออกเพราะฉะนั้น ผู้เรียนทางบ้านต้องรู้ว่าใช้ไม่ได้นะคะห้ามเขียนผ้านะคะ อ่ะกรรไกรตัดเศษได้นะคะกรรไกรตัดได้ตัวนี้ทุกคนต้องมีเพราะว่าเราจะนำกรรไกรตัดผ้าไปตัดได้ตัดเศษได้อันนี้มันก็ใหญ่เกินเถอะทะนะคะใช้งานไม่ดีแต่ครูเก๋ขอแนะนำให้เป็นตัวนี้นะคะจะราคาต่างกันไปนะคะจากร้านที่ขายอ้อลืมไปว่ากรรไกรตัดผ้าจะราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะซื้อได้ตามร้าน ขายวัสดุอุปกรณ์งานตัดเย็บนะคะถ้าเป็นหรือตามเพจที่เขาขายนะคะส่วนปากกา marker ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือ พวกร้านเครื่องเขียนนะคะตรงนี้นะคะกรรไกรตัดได้ก็จะราคาตัวนี้จะ ปากกา marker ที่ครูเก๋ซื้อนะคะจะอยู่ที่ สี่สิบห้าสิบห้าสิบกว่าบาทนี้นะคะที่ครูเก๋ซื้อนะก็อยู่ที่ร้านนะคะที่ที่ร้านทั่วไปลองเข้าไปดูนะคะแต่ลูกศิษย์ครูเก๋จะ ซื้อได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะคะด้ามหนึ่งนะคะแต่ ตัวนี้ก็คุณภาพก็จะไม่ไม่ค่อยเท่ากันนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นไส้แบบสีเมจิกอะค่ะที่ว่าไม่เป็นไส้โลหะก็จะ ก็จะพังเร็วนะคะอันนี้ ส่วนกรรไกรตัดได้ก็จะอยู่ที่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไม่เกินนี้นะคะราคาก็จะต่างกันไปนะคะตรงนี้นะคะ ก็แนะนำให้มีติดไว้นะคะทุกคนนะ ส่วนปากคีบนะคะตัวนี้ใช้ปากคีบตัวนี้ใช้ดัน ดันชิ้นงานนะคะจะใช้แบบปลายโค้งเห็นไหมคะแล้วก็ลักษณะของปลายต้องไม่แหลมคมนะคะเดี๋ยวเวลาทิ่มชิ้นงานไปจะทะลุนะคะทำชิ้นงานขาดนะคะให้ดูด้วยและเลือกอที่เหมาะสมนะคะตรงนี้ไม่เอาปลายแหลมคมนะคะ เมื่อก่อนมีให้ใช้นะคะแต่ตอนนี้ไปเที่ยวไม่กลับมานะคะพอเปิดเทอมพอปิดเทอมปุ๊บก็หายไปด้วยเลยนะคะ อ่าเหล็กแหลมเหมือนกันนะคะทุกคนต้องมีเมื่อก่อนก็มีให้ใช้แต่ปัจจุบันนี้ไปเที่ยวยังไม่กลับเช่นกันนะคะ ปากคีบนี่เมื่อก่อนครูเก๋จะซื้ออยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า ราคานะคะ ตอนนี้ก็น่าจะไม่เกิน สี่สิบห้า บาทนะคะออยู่ที่ร้านเนาะครูเก๋ก็ไม่ได้เช็คว่า เท่าไหร่เวลาซื้อของมาก็จะซื้อซื้อรวมๆกันแล้วก็จะไม่ได้ดูราคาต้นทุนนะคะ ส่วนเหล็กแหลมนี่ก็จะประมาณ ประมาณ สิบ บาทถึง สิบห้า บาท น่าจะประมาณ สิบห้า บาท ถ้า สิบ บาทก็จะถูกไปนะคะ ก็ทุกคนต้องมีนะคะ เพราะว่าชิ้นงานต้องใช้ตอนนี้ที่โรงเรียน เหลือไม่พอคนที่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้เรียนมีก็ เอ่อเราต้องใช้อยู่แล้ว พอเอากลับไปบ้านเราจะได้ใช้ได้นะคะ ไปดูกันต่อนะคะ อ่ะตัวนี้ก็เป็นใยฟูหรือใยบอลอยู่ที่งบประมาณของผู้เรียน ถ้าเป็นใยฟูก็จะราคาถูกหน่อย ก็จะโลละประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นใยบอลความความเด้งความฟูของเขาจะเยอะกว่า และเวลาเราทำงานอ่ะจะง่ายกว่า แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้เรียนนะคะ ว่าจะใช้แบบไหนเนาะใช้ได้หมดหรือผู้เรียนทางบ้านจะใช้เป็น ตัวไหนก็อยู่ที่ที่เรามีที่เราสะดวกนะคะ ตรงนี้เป็นงานประดิษฐ์นะคะที่ว่า เอ่อเอานำมายัดหมอนยัดเอ่อ อะไรนะ ดอกไม้นะคะ งานประดิษฐ์ของเรานี่นะคะ ทุกคนต้องมีหรือว่าจะซื้อเป็นแบบ ครึ่งกิโลก็ได้นะคะ ก็มีขายแถวหนองจอกของเราก็มีนะคะ อยู่หน้าตลาดนะคะ จะโลละ ประมาณ ร้อยยี่สิบถึงร้อยแปดสิบนะคะ อยู่ที่เราเนาะ แล้วก็ลองถามเขาดูเพราะว่าถ้าครูเก๋ซื้อจะไม่ต่ำกว่าโลโลหนึ่งอะถุงหนึ่งแพ็คหนึ่งนะคะ เพราะว่าครูเก๋ใช้เยอะเนาะ ก็จะราคาก็จะประมาณนี้ของถูกก็มีแพงก็มีอยู่ที่คุณภาพนะคะ แต่จริงๆเนี่ยฟูฟูจะดีดีนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะซื้อติดมาไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่งานแรกนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนต่อไปก็คือใยนะคะใยแผ่นอัดแน่นนะคะ ตัวนี้เราใช้สำหรับงานกระเป๋างานที่เจ็บกุญแจ ตัวนี้เราก็เตรียมมาไว้เลยนะคะครูเก๋แนะนำก่อนนะคะว่า จริงๆขนาดไซส์ที่เราต้องทำมีหลากหลายนะคะ แต่ตอนนี้เบื้องต้นนะคะ ให้ซื้อมาไว้เลยนะคะที่ ขนาดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ถ้าไม่มีก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ใช้ได้แล้วก็สองร้อยนะคะ ตรงนี้แต่ว่าในงานภายภาคหน้าเราต้องใช้ที่หนาขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เราใช้ของที่ชิ้นเล็กอยู่ให้เอามาแค่ให้เลือกซื้อมาถ้าประมาณ ร้อยกว่าถึงสองร้อยประมาณเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าแถวเราถ้ามีหนึ่งร้อยห้าสิบก็ ซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบถ้ามีหนึ่งร้อยยี่สิบก็ซื้อมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสอง สองตัวนี้แล้วก็มาที่สองร้อยนะคะตรงนี้สองร้อยกรัมเนาะอ่ะก็ดูจากที่ร้านนะคะถ้าเราไม่ทราบถ้าเขาไม่ได้เขียนติดไว้เราก็ดูนะคะเพราะว่าขนาดเนี่ยครูเก๋จะบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะจริงๆอยู่ที่ประมาณเกือบสองมิลกับเอ่อสามมิลประมาณนี้ความหนานะคะคือมันต่างกันอะเนาะอันนี้ก็ให้ผู้ผู้เรียนความหนาของของเอ่อแผ่นใยอะค่ะก็ประมาณ เอ่อเกือบสองมิลแล้วก็เกือบสามมิลนะคะตัวนี้สามมิลเกือบสี่มิลประมาณนี้นะคะเพราะว่ามาทำกระเป๋าเนาะ ทุกคนต้องมีนะคะเพราะว่าเราจะทำงานเก็บไปเรื่อยๆเนาะตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้คือห่วงกลมใช้สำหรับทำ พวงกุญแจนะคะตรงนี้ทุกคนก็ต้องหามานะคะอ่าตัวนี้นะคะ ถ้าเดี๋ยวครูเก๋จบจากคลิปนี้ก็จะส่งเพจให้หรือถ้าใครหาไม่ทันก็ปรึกษาพี่ๆรุ่นพี่หรือว่าทักถามในไลน์กลุ่มนะคะว่าใครมีบ้างเพราะว่า รุ่นที่แล้วอ่ะเขาจะซื้อของมาตุนเยอะนะคะบางคนก็ทำขายเนาะบางคนก็ทำแจกนะคะตรงนี้อ่ะก็คือแบ่งปันได้หรือเพจใกล้ๆบ้านเราก็มีเป็นเพจลูกศิษย์ครูเก๋เองนะคะที่หนองจอกนะคะเดี๋ยวครูเก๋จะแนะนำให้ครูเก๋ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่สนับสนุนลูกศิษย์ทุกคนนะคะรายได้อะไรเราไม่ได้กับเขาแต่ว่า ก็ยังอยากจะสนับสนุนลูกศิษย์ทุกคนอยู่นะคะที่ที่เขามีร้านขายอย่างนี้ครูเก๋ก็จะแนะนำแล้วก็แนะนำเพจอื่นๆที่ครูเก๋เคยเป็นลูกค้าเพราะว่าให้ทุกคนได้เลือกและตัดสินใจว่าจะซื้อตัวไหนราคาเท่าไหร่และคุณภาพยังไงนะคะถ้าไม่มั่นใจอะไรให้ทักหาครูถามในไลน์กลุ่มนะคะแท็กครูเลยนะคะแอดครูเลยว่าอันนี้ซื้อได้ไหมถูกต้องไหมก่อนที่จะซื้อทุกครั้งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวคอหมานะคะตัวนี้ก็ใช้สำหรับทำที่ห้อยกระเป๋านะคะหลากหลายอย่างเนาะเพราะว่า ทุกคนก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะถ้ายังไม่มียังไงทักถามในไลน์กลุ่มนะคะเพราะว่าครูได้ถาม พี่ๆหรือเพื่อนรุ่นพี่หลายคน รุ่นที่ว่าเป็นน้องหรือพี่ที่เขาเรียนรุ่นก่อนหน้านี้เขายังมีเหลือเยอะนะคะเพราะว่าเขาซื้อมาเยอะเนาะเพราะฉะนั้นทักถามกันก่อนก็ได้นะคะก่อนที่จะซื้อนะคะก็ มีนะคะตัวนี้เราจะใช้อยู่ที่ความสูงประมาณ สองจุดห้า เซนนะคะ ถึงสามเซนแต่ว่าความกว้างของห่วงตัวนี้อยู่ที่หนึ่งเซนนะคะใช้แบบบางก็ได้เนาะถ้าแบบอย่างหนาก็ดีแต่ราคาก็จะสูงนะคะตรงนี้อ่ะ ก็จะราคาที่อัพขึ้นมาอีกนะคะทุกคนก็เลือกที่งบประมาณของตัวเองเหมือนกันเพราะว่างานผลิตภัณฑ์งานผ้าของครูค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณเพราะว่างานได้หลายชิ้นและไปเร็วนะคะแล้วก็ทุกคนก็เอากลับไปบ้านด้วยก็เลยต้องซื้อมาทำเองนะคะถ้างบของโรงเรียนก็จะมีให้เป็นบางอย่างนะคะได้อย่างนี้แล้วก็ดินสอแล้วก็อะไรอื่นๆแต่ว่าจะมีไม่ครบนะคะตัวนี้เนาะเพราะว่าเราใช้กันหลายคนนะคะ อ่าแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเชือกคอตตอนตัวนี้นะคะถ้าเป็น อ่า พวก เราจะทำเป็นดอกไม้เล็กๆไม่ว่าจะเป็นยางรัดผมหรือว่าจะเป็นที่ห้อยกระเป๋าก็อาจจะใช้อยู่ที่ หนึ่งมิลสองมิลนะคะแต่ที่เป็นรัศมีนะคะแต่ถ้าเป็นพวงกุญแจก็จะอยู่ที่สามมิลนะคะตรงนี้เดี๋ยวแรกๆครูเก๋ก็จะมีให้ก่อนนะคะแต่ว่าให้ไม่เยอะนะเพราะว่า ของพวกเราอ่ะต้องใช้ ทั้งปีอ่ะ นะคะก็ใช้ทั้งปีเนาะเพราะว่างบประมาณก็ไม่ได้มีเยอะเนาะอันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้เป็นตัวอย่างก่อนแต่ให้ไม่เยอะนะคะแต่ทุกคนต้องซื้อนะซื้อมาไว้เป็นของตัวเองนะคะเพราะว่างานต่อไปจะไม่ได้ให้แล้วนะอ่านะคะ อ่าตัวต่อไปนะคะตรงนี้เข็มนะคะเข็มตัวครูเก๋ขอแนะนำเป็นเข็มตัวนี้นะคะเข็มเย็บมือนะคะเข็มสอยนะคะเป็นฉลากนี้เลยนะคะเป็นฉลากเขียวถามว่าที่โรงเรียนมีให้ไหมมีให้ค่ะแต่เป็นฉลากเหลืองเนาะเพราะว่าบางทีเอ่อก็สั่งซื้อไม่ได้นะคะอาจจะงบประมาณหมดแต่ตัวนี้หายากนะบอกไว้เลยว่าหายาก ก็ ถ้าพวกเราผ่านไปนะคะหรือเจอที่ร้านนะคะต้องฉลากเขียวตัวนี้นะคะแต่ ถ้าตัวเขียวที่เป็นซองดำมืดไปเลยแล้วก็มีฉลาก เขียวติดอยู่นะก็ ก็ยัง ยังคุณภาพไม่เท่าตัวนี้นะถ้าสำหรับงานผ้าของครูเก๋เพราะฉะนั้น ทุกคนถ้าเจอตัวนี้ให้ซื้อมาแล้วก็ครูเก๋จะมี เข็มป้ายเขียวให้ใช้นะ เข็มป้ายเขียวให้ใช้เอ๊ะไม่ใช่ ป้ายเหลืองให้ใช้เขาจะเป็นอะไรที่ยาวแล้วก็ นิ่มนะคะเวลาเรางัดชิ้นงานของเราเวลาสอยงานผลิตภัณฑ์งานผ้ามันจะงัดไม่ขึ้นนะคะมีนะคะแต่ว่า อยากให้พวกเราซื้อติดมาไว้ก็ห่อละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าถ้าไปซื้อที่พาหุรัตน์เมื่อก่อนครูเก๋ก็ไปซื้อก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ว่าเราต้องนั่งรถไปถึงพาหุรัตน์อย่าลืมนะคะเราอยู่ ที่โรงเรียนครูเก๋อยู่เขตตะเข็บชายแดนก็คืออยู่เขตหนองจอกก็จะค่อนข้างที่จะไกลเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อทีต้องซื้อมาเยอะถึงจะคุ้มนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแฟนคลับหรือว่าลูกศิษย์คนไหนจะเอา มาเผื่อก็ได้นะคะแบบว่าครูคะเอามาให้ค่ะให้รุ่นพี่รุ่นน้องน้อมรับนะคะด้วยความปิติยินดีอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าจะได้เป็นบุญวิทยาทานให้ต่อไปไม่ได้ไม่ได้ขอเอ่อขอบริจาคแต่ว่าถ้ามีให้ก็ดีนะคะอันนี้นะคะเพราะว่า งบประมาณก็น้อยนะคะงบประมาณตัวครูเก๋เองนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น template ตัวนี้ครูเก๋ได้ สั่งมาไว้เผื่อเพราะว่า template นี้ค่อนข้างที่จะราคาจะค่อนข้างสูงแล้วก็หาซื้อได้ยากแถวเรานะคะที่ว่าเป็นแผ่นใหญ่เนาะเพราะว่าอันนี้ก็มีนะคะแต่ว่าขออนุญาตเก็บเงินเพราะว่าครูเก๋ก็ฝากซื้อมานะคะตรงนี้นะก็ราคาตามท้องตลาดเลยนะคะต้องขออนุญาตจริงๆนะคะเพราะว่างบประมาณของเราไม่มีให้ตรงนี้นะคะ อ่ะ เราต้องใช้แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้เราจะเลือกใช้ใน กระดาษก็ได้กระดาษสร้างแบบทางโรงเรียนมามีให้นะคะตัวนี้นะเราจะลอกแบบหรือว่าสร้างในตัวนั้นก็ได้เดี๋ยวค่อยมาปรับจูนกันถามว่าครูค้าไม่ใช้ได้ไหมได้ค่ะนะคะอยู่ที่เรานะคะงบประมาณของเรานะคะแต่ถ้าเราอยากเลือกความสวยและได้ลายผ้าเราก็ต้องใช้ เทมเพลตใส่นะคะตรงนี้นะอ่าหนาอยู่ประมาณสี่มิลนะคะแต่ว่า มันมีหลากหลายนะคะถ้าจะซื้อซื้อเองก็ต้องปรึกษาครูว่าใช่ไหมนะคะเพราะว่าบางตัวกรอบนะบางตัวก็ใช้งานของเราไม่ได้นะคะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์ที่ครูกล่าวไปข้างต้นแล้วถ้าใครไม่เข้าใจให้ปรึกษาครูก่อนอย่าเพิ่งวู่วามไปซื้อเองนะคะมันจะใช้งานไม่ได้เนาะอ่าไม่เข้าใจถามแล้วถามอีกไม่เป็นไรนะคะถามก่อนไปซื้อนะคะทุกคน อันนี้เราก็มาเรียนรู้ งานงานพื้นฐานการตัดเย็บผลิตภัณฑ์ของใช้ในครัวเรือนนะคะตรงนี้นะคะ ก็ เบื้องต้นเลยงานอาทิตย์แรกหรือจนกว่าเราจะเก็บงานที่ครูจะกล่าวต่อไปนี้เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นงานใหม่เพราะว่าอันนี้เป็นการซ้อมมือนะคะ จริงๆแล้ววัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่ครูเก๋ได้กล่าวมาก็วันแรกครูเก๋ก็ได้แนะนำไปแล้วเนาะว่ามีอะไรมั่งแต่ในบางอย่างครูบอกไปแล้วว่าเราต้องมีอะไรเป็นของใช้ส่วนตัวแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมาอัดคลิปเพื่อที่ให้พวกเราได้ไปเตรียมตัวนะคะอาจจะวันแรกวันเอ่อ วันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยนะคะที่จะมาหาครูเนี่ยอาจจะเตรียมไม่ทันก็ไม่เป็นไรมาก่อนก็มาใช้ที่โรงเรียนมาใช้ของครูก่อนก็ได้นะคะอ่ะหรือว่าบางทีพี่ๆเขาอยากใช้ส่วนตัวพี่ๆเขามีมาขายมีมาแบ่งปันนะคะเพราะว่าที่ห้องเราอ่ะจะไม่เน้นการขายกำไรนะคะจะเป็นการแบ่งปันกันมากกว่านะคะเพราะว่าของทุกอย่างจะให้ฟรีหมดมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าพี่ๆเขาอ่ะรุ่นพี่เขาซื้อมาเป็นเงินนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนาะอ่ะค่ะตามนั้นนะคะ งานตัวแรกที่เราทำค้างอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนเข็ม เพราะว่าทุกคนต้องมีครูเก๋ก็ได้แจกเข็มหมุดไปแล้วเนาะ ถึงมันน้อยก็ได้แจกไปแล้วไว้ใช้นะคะ อันนี้ก็หมอนเข็มนะคะ เราต้องทำนะคะ เป็นรูปทรงต่างๆ หรือใครจะดีไซน์ออกมาก็ได้แล้วแต่ เพราะมันมีหลากหลาย แต่ครูเก๋คิดว่าครูเก๋เลือกอันที่ง่ายที่สุดแล้วมาให้พวกเรานะคะ ตรงนี้อ่ะ หรือใครจะมีไอเดียทำเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็อีก งานที่สองนะคะ ตัวนี้คืองานบังคับทั้งหมดที่ครูเก๋เสนอเป็นงานบังคับนะคะอ่ะก็คือยางรัดผมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็งานที่ต่อไปก็เป็นยางมัดผมของ อ่ะเป็นยางมัดผมของดอกทิวลิปนะคะ ตรงนี้เราต้องทำทั้งสองงานนะคะ ตรงนี้บอกไว้เลยว่า มันเป็นการซ้อมมือแล้วก็ให้เราได้ฝึกเย็บจักรไปด้วย จะมีทั้งเย็บมือเย็บจักรแล้วก็สร้างแบบนะคะ ตรงนี้จะสอนทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตัวห้อยดอกแก้วจัมโบ้ตัวนี้ก็เน้นการ ทำนะคะ เทคนิคการเย็บการจับ ช่อนะคะ แล้วก็ ฝึกเย็บมือเย็บจักรให้คล่องนะคะ ก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้ยางมัดผมตัวนี้อาจจะ ยางมัดผมสตรอเบอรี่กับ ดอกทิวลิปอย่างเงี้ยครูเก๋จะหายางให้นะคะ แต่ว่า งานทุกชิ้นให้ทุกคนหาผ้าเศษผ้าที่เรามีนะคะ มาทำในชิ้นงานของชิ้นต่างๆนะคะ แล้วก็ยางมัดผมครูจะมีให้ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวห้อยดอกแก้วอย่างเงี้ย ถ้าเป็นตัวห้อยจะค่อนข้างที่จะราคาที่จะมี แต่ว่าตัวแรกเดี๋ยวครูเก๋จะหาที่ห้อยให้นะคะ แต่ว่า เอ่องานผ้าเศษผ้าถ้าใครมีก็นำมานะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าเราเน้นที่จะ นำเศษผ้ามาเพื่อเอ่อสร้างรายได้เพื่อ ผลิตผลงานชิ้นงานเราออกมาเพื่อสร้างรายได้ได้นะคะ ผ้าที่เราใช้นะคะ จะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ จะดีที่สุดเนาะ ผ้าคอตตอน ผ้า ลินิน ผ้าทอนะคะ ไม่ว่าจะทอไทยทอจีน แต่ถ้าเป็นผ้า ทีซีผสมคอตตอนใช้ได้ไหมคะครูใช้ได้แต่ว่าไม่เหมาะนะคะ เพราะว่า มันเป็นงานที่แบบว่าเวลาเราใช้เตารีดยิ่งรีดยิ่งหดอะค่ะ ชิ้นงานเราก็จะไม่สวยเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะคะ ผ้าไหมทำได้ไหมทำได้ ผ้าฝ้ายทำได้ไหมก็ทำได้ แต่ความแข็งแรง และ ตัว อะไรล่ะ ตัวเส้นได้อะค่ะ เขาจะมีความที่แบบว่าไม่ ไม่ไม่ละเอียดแล้วก็ไม่ไม่อะไรนะ ไม่เนียนอะ ห่างอะค่ะ ก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่เราเนาะ เอามาซ้อมมือกันก่อนก็ได้นะคะอืม แล้วก็ตัวนี้เป็นถุงผ้าจิ๋วนะคะแบบรูดนะคะใช้อเนกประสงค์เนาะก็ใช้ ใส่ของใส่เครื่องสำอางใส่ตังได้ถ้าใครแบบอยากได้แบบง่ายๆแบบนี้ก็มีนะคะก็ได้นะคะอันนี้ซ้อมมืออยู่ที่เดี๋ยวตัวนี้ครูเก๋จะ ให้ฝึกสร้างแบบด้วยนะคะแต่ว่าขนาดใหญ่ขนาดเล็กอยู่ที่เรานะคะแต่ว่าตัวนี้ครูเก๋จะสอนไซส์เล็กแต่ถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่ก็ทำใหญ่นะคะเดี๋ยวจะสอนวิธีการสร้างแบบด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นที่เก็บกุญแจรูปทรงระฆังนะคะตัวนี้ก็จะให้ แอปมือนะคะมี รูปตุ๊กตาให้นะคะแล้วก็จะสอนแอปมือแต่ถ้าเป็นผ้า ถ้าเป็นผ้าถ้ามีมาก็ดีนะคะอ่ะแล้วเราก็จะมาสอนวิธีตัดคุ้นด้วยนะคะเป็นคุ้นงานด้วยตัวนี้นะคะมีทั้งงานมือและงานเย็บแล้วก็สร้างแบบนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวห่วงถ้าพวกเรายังไม่มีครูเก๋จะให้คนละหนึ่งนะคะตัวนี้นะเพราะว่าถ้าเราจะทำต่อไปเราต้องหามาเองแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวครูเก๋จะส่งเพจให้แล้วก็ลองลองถามรุ่นพี่ดูว่ามีไหมนะคะตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นผลผลงานของลูกศิษย์นะคะเนี่ยไปดึงมาจากรูปภาพนะคะเพราะว่าของครูเก๋ไม่ค่อยเหลือผลงานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่เหรียญหรือใส่เศษตังนะคะจะเป็น จะเป็น ใส่ซิปด้วยเพราะว่าพวกเราจะได้ใส่ซับในด้วยใส่ซิปด้วยนะคะตรงนี้อ่ะลืมไปว่ากระเป๋าทุกใบไม่ว่าจะถุงผ้าหรือว่ากระเป๋าใส่เหรียญหรือว่าจะเป็น อะไรนะ เป็น ที่เก็บกุญแจรูปทรงระฆังเนี่ยก็คือ จะต้องมีผ้าที่ว่าทำชิ้นเย็บกลับหรือซับในนะคะ อ่าลองไปดูตัวห้อยดอกแก้วจัมโบ้เห็นไหมคะเขาจะมีผ้าพื้นหลากสีจะมีอยู่สี่ชิ้นนะคะแล้วก็จะเป็น ชิ้นผ้าขาวหรือสีอ่อนจะมีอยู่สี่ชิ้นก็คือชิ้นเย็บกลับนะคะแล้วก็จะมีใบไม้หรือรูปโบนะคะอยู่ที่พวกเราจะออกแบบนะคะแต่ถ้าพวกเราไม่มีจริงๆก็ มาได้ค่ะที่โรงเรียนเนาะไม่ต้องคิดว่าฉันไม่มีอุปกรณ์แล้วไม่มามาปรึกษาครูนะคะถ้าครูมีครูก็จะให้ถ้าไม่มีครูจะกิ๊กของเพื่อนให้นะคะเพราะฉะนั้นมาปรึกษากันก่อนนะคะอย่าเพิ่งแบบว่าท้อแท้นะ วิชาผลิตภัณฑ์งานผ้านะคะเหมือนที่ครูบอกว่า วิชานี้ค่อนข้างจะรวยและสวยมากถึงจะมาเรียนได้นะคะก็ อยากให้ทุกคนสร้างรายได้จากวิชาของครูฝากด้วยนะคะมีไม่มียังไงให้มาปรึกษากันก่อนนะคะครูมั่นใจว่าทุกคนที่มาเรียนคาดหวังที่จะหนึ่งก็อยาก เพิ่ม นะคะประสบการณ์หรือว่าการเรียนรู้ ในงานนี้นะคะเพื่อที่จะไปสร้างรายได้หรือทำของฝากของชำร่วยเพราะฉะนั้นครูเป็นกำลังใจให้แล้วก็พร้อมที่จะแนะนำและพร้อมที่จะ ช่วยพวกเราให้ไปถึงจุดมุ่งหมายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็ มาเรียนกับครูแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเรามีอะไรแบ่งปันกันนะคะแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ถามใครไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้อายุเยอะอายุน้อยครูรับสอนหมดตั้งแต่เบื้องต้นไปจนถึงเย็บชิ้นงานได้นะคะวันนี้มาแบ่งปันเบาๆมาคุยกันเบาๆนะคะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะคะก็อยู่ในห้องพักนะคะวันนี้เป็นวันหยุดเนาะอยู่กับครอบครัวแต่ก็ยังทำงานให้นะคะก็วันนี้มาแบ่งปันแค่นี้ก่อน นะคะ อืมสวัสดีค่ะและหวังว่า ครูเก๋จะได้เห็นผู้เรียนทุกคนประสบความสำเร็จในวิชานี้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีค่ะ